พระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่10ในเมืองสมาเรียมีผู้ชายที่เป็นเชื้อพระวงศ์ของอาหับอยู่70คน เยฮู จึงส่งสารไปยังเจ้าหน้าที่ของยิสราเอลบรรดาผู้อาวุโสและองครักษ์ของเหล่าเชื้อพระวงศ์ของอาหับมีใจความว่า ในเมื่อวงวานเจ้านายของท่านก็อยู่กับพวกท่าน และท่านมีรถม้าศึก ม้า เมืองป้อมปราการและอาวุธ ดังนั้นทันทีที่ได้รับสารฉบับนี้ จงเลือกเชื้อพระวงศ์คนที่ดีเลิศที่สุดของเจ้านายของท่าน และตั้งเขาไว้บนบัลลังก์ของบิดา จากนั้น จงต่อสู้เพื่อราชวงศ์ของนายของท่าน แต่พวกเขาหวาดหวั่นขวัญผวาและกล่าวว่า กษัตริย์สององค์ยังไม่อาจต่อกรกับเขาได้ แล้วเราจะทำอะไรได้ ฉะนั้นเจ้ากรมวังเจ้ากรมเมือง บรรดาผู้อาวุโส และองครักษ์ทั้งหลายจึงส่งสารมาถึงเยฮูว่า เราเป็นผู้รับใช้ของท่านและจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่าน เราจะไม่แต่งตั้งผู้หนึ่งผู้ใดเป็นกษัตริย์ ท่านจงทำตามที่เห็นว่าดีที่สุดเถิด เยฮูเขียนสารฉบับที่สองถึงคนเหล่านั้นความว่า หากท่านทั้งหลายเป็นฝ่ายเรา และจะปฏิบัติตามคำสั่งของเรา ก็จงนำศีรษะเหล่าเชื้อพระวงศ์ที่เป็นชายของเจ้านายของท่าน มาให้เราที่ยิสราเอลพรุ่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้ ขณะนั้นเชื้อพระวงศ์ทั้ง70คนของอาหับพักอยู่ตามบ้านของบรรดาผู้นำของเมืองที่เลี้ยงดูพวกเขามา เมื่อผู้นำเหล่านั้นได้รับสารก็ประหารเชื้อพระวงศ์ของอาหับทั้ง70คน ตัดศีรษะใส่ตะกร้านำมามอบให้เยฮูที่ยิสราเอล เมื่อผู้สื่อสารมาแจ้งเยฮูว่า พวกเขาได้นำศีรษะของบรรดาเชื้อพระวงศ์มาแล้ว เยฮูก็สั่งว่าให้กองสุมกันเป็นสองกองตรงทางเข้าประตูเมืองจนถึงรุ่งเช้า เช้าวันรุ่งขึ้นเยฮูก็ออกไปปราศัยต่อหน้าประชาชนทั้งปวงว่า พวกท่านไม่ได้ทำผิดอันใด ข้าพเจ้าเองที่คิดล้มล้างนายของข้าพเจ้าและประหารเขา แต่ใครเล่าประหารเชื้อพระวงศ์เหล่านี้ รู้ไว้เถิดว่าพระดำรัสที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้เกี่ยวกับราชวงศ์อาหับจะสำเร็จทุกประการ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำตามที่ทรงสัญญาไว้ผ่านทางเอลียาผู้รับใช้ของพระองค์ จากนั้น เยฮูก็ประหารพวกพ้องทั้งหมดของอาหับที่เหลืออยู่ในยิสราเอล รวมทั้งข้าราชบริพารคนสำคัญ สหายคนสนิท และปุโรหิต ไม่มีใครเหลือรอดสักคน แล้วเยฮูออกเดินทางไปสมาเรียที่เบตเอเขตหมู่บ้านของคนเลี้ยงแกะ เยฮูพบเชื้อพระวงศ์ของอาหัสยาแห่งยูดาห์ จึงตรัสถามว่า พวกท่านเป็นใครกัน เขาตอบว่า พวกเราเป็นญาติของกษัตริย์อาหัสยา มาเยี่ยมพระราชวงศ์ของกษัตริย์และราชมารดา เยฮูตรัสสั่งว่าจับตัวไว้ แล้วจับกุมพวกเขาไปยังบ่อน้ำแห่งเบตเอเขต และประหารพวกเขาทั้งหมด42คน ไม่ให้ใครเหลือรอดสักคนเดียว เมื่อเยฮูออกเดินทางต่อไปก็พบ เยโฮนาดับบุตรเรคาบออกมาต้อนรับ เยฮูทักทายแล้วตรัสว่า ท่านใจตรงกับเรา เหมือนที่ใจเราตรงกับท่านหรือเปล่า เยโฮนาดับตอบว่า ถูกต้องแล้วพระเจ้าข้า เยฮูจึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นยื่นมือมาเถิด แล้วเยฮู ก็ช่วยดึงเยโฮนาดับขึ้นมาบนรถม้าศึก เยฮูตรัสว่า มากับเราสิ มาดูว่าเรากระตือรือร้นเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแค่ไหน เยโฮนาดับจึงร่วมเสด็จไปด้วย เมื่อเยฮูมาถึงสมาเรียก็ทรงประหารคนที่เหลืออยู่ทั้งหมดในราชวงศ์อาหับ ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสไว้กับเอลียา แล้วเยฮูทรงเรียกประชาชนทั้งปวงมารวมกันและตรัสแก่ผู้เขาว่า อาหับปรนนิบัติพระบาอัลเล็กน้อย เยฮู จะปรนนิบัติพระบาอัลให้มาก จงเรียกบรรดาผู้ทำนายและปุโรหิตของพระบาอัล รวมทั้งผู้ปรนนิบัติพระบาอัลมาให้หมด อย่าให้ขาดแม้สักคนเดียว เพราะเรา จะจัดให้มีการเซ่นสังเวยครั้งใหญ่แก่พระบาอัล ใครไม่มาจะต้องถูกประหาร ทั้งนี้เป็นแผนลวงของเยฮูที่จะกำจัดผู้ปรนนิบัติพระบาอัล เยฮูตรัสว่า จงพร้อมใจกันมาชุมนุมเพื่อเป็นเกียรติแก่พระบาอัล ผู้เขาจึงป่าวประกาศข้อความนั้น แล้วพระองค์ทรงแจ้งไปทั่วแดนอิสราเอล ผู้ที่ปรนนิบัติพระบาอัลพากันมาครบทุกคน แน่นขนาดเต็มวิหารของพระบาอัล เยฮูตรัสสั่งคนดูแลเสื้อผ้าว่า จงนำเสื้อคลุมมาให้ผู้ปรนนิบัติพระบาอัลให้ครบทุกคน เขาจึงนำเสื้อคลุมออกมาให้ทุกคน จากนั้นเยฮูกับเยโฮนาดับบุตรเรคาบเข้าไปในวิหาร และกล่าวแก่ผู้ปรนนิบัติพระบาอัลว่า มองดูให้รอบ อย่าให้มีผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมอยู่ในนี้เลย ให้มีแต่ผู้ปรนนิบัติพระบาอัลเท่านั้น ขณะที่ปุโรหิตของพระบาอัลเริ่มถวายเครื่องบูชาและเครื่องเผาบูชา เยฮู วางกำลัง80คนไว้นอกวิหาร และสั่งผู้เขาว่า หากใครปล่อยให้คนที่เรามอบหมายไว้ในมือของเจ้าหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียว เราจะเอาชีวิตของเจ้าทดแทนชีวิตของเขา เมื่อถวายเครื่องเผาบูชาเสร็จ เยฮูสั่งทหารและยามว่า จงเข้าไปฆ่าให้หมด อย่าให้หนีรอดไปได้สักคนเดียว พวกเขาจึงฆ่าฟันคนเหล่านั้นทั้งหมด และโยนศพออกมาข้างนอก แล้วเข้าไปยังสถานบูชาชั้นในของวิหารของพระบาอัล พวกเขาโค่นรื้อเสาศักดิ์สิทธิ์ของพระบาอัลออกมาเผาทิ้งนอกวิหาร พวกเขาทำลายหินศักดิ์สิทธิ์และวิหารของพระบาอัล และประชาชนก็ใช้ที่นั่นเป็นห้องส้วมตั้งแต่นั้นมา เป็นอันว่า เยฮูได้ทรงล้มล้างการนมัสการพระบาอัลไปจากอิสราเอล แต่เยฮูยังทำบาปตามเยโรโบอัมบุตรเนบัต ซึ่งได้ชักนำอิสราเอลให้ทำตาม คือนมัสการลูกวัวทองคำที่เบธเอลและดาน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเยฮูว่า พระเจ้าได้ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และได้ทำลายราชวงศ์ของอาหับตามที่เราได้ตั้งใจไว้ทุกประการ ดังนั้นวงวานของเจ้าสี่ชั่วอายุคนจะได้ครองบัลลังก์ของอิสราเอล แต่เยฮูไม่ได้ใส่ใจทำตามบทบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลด้วยสุดจิตสุดใจ เขาไม่ได้หันจากบาปของเยโรโบอัม ซึ่งชักนำอิสราเอลให้ทำตาม ในครั้งนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเริ่มตัดทอนอาณาเขตของอิสราเอล ฮาซาเอลทรงพิชิตดินแดนอิสราเอลได้มากมายหลายส่วน ทางแถบตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ในดินแดนกิเลอาดทั้งหมด เขตเผ่ากาด รูเบน และมนัสเส จากอาโรเออร์ ริมโกรกทานอาโนนผ่านกิเลอาดไปจนถึงบาชาน เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลกษัตริย์เยฮู พระราชกิจและความสำเร็จทั้งหมด มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ แล้วเยฮูทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษและถูกฝังไว้ในสมาเรีย แล้วเยโฮอาหาสโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน เยฮู ทรงครองราชย์เหนืออิสราเอลในสมาเรีย 28 ปี พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่ 11 เมื่อพระนางอาธาลิยาราชมารดาของอาหัสยาเห็นว่าโอรสสิ้นพระชนม์แล้ว ก็สังหารเชื้อพระวงศ์ทั้งหมด แต่เยโฮเชบาธิดาของกษัตริย์เยโฮรัม น้องสาวของอาหัสยา ซ่อนตัวโยอาชโอรสของอาหัสยาไว้ไม่ให้ถูกประหารพร้อมโอรสองค์อื่นๆ เยโฮเชบาพาโยอาชกับพี่เลี้ยงไปซ่อนไว้ในห้องบรรทม ให้พ้นจากพระนางอาธาลิยา โยอาชจึงไม่ถูกประหาร โยอาชกับพี่เลี้ยงหลบซ่อนตัวในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอด6 ปีที่พระนางอาธาลิยาครองราชย์ ในปีที่ 7 เยโฮยาดาเรียกชุมนุมนายกองทหารรักษาพระองค์ชาวคารี และยามให้มายังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขาทำพันธสัญญากับคนเหล่านั้น และให้พวกเขาถวายสัตย์ปฏิญาณที่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากนั้นนำโยอาชโอรสของอาหัสยาออกมาอยู่ต่อหน้าพวกเขา เยโฮยาดาสั่งพวกเขาว่า1 ใน 3ของผู้ประจำหน้าที่รักษาการในวันสะบาโต จะเฝ้าพระราชวัง1 ใน 3อยู่ที่ประตูศูนย์ และ1 ใน 3อยู่ที่ประตูหลังยาม ซึ่งอยู่เวรเฝ้าพระวิหาร และอีก2พวกซึ่งออกเวรวันสะบาโตทั้งหมด จะเฝ้าพระวิหารเพื่ออารักขากษัตริย์ จงอารักขารอบองค์กษัตริย์ ถืออาวุธพร้อมและประหารทุกคนที่พยายามจะบุกเข้ามา จงอยู่เคียงข้างพระองค์ไม่ว่าจะเสด็จไปทางใด บรรดานายทหารจึงปฏิบัติตามคำสั่งของปุโรหิตเยโฮยาดา ต่างนำพลที่จะผลัดเวรกันในวันสะบาโตมาพบเยโฮยาดา แล้วเขานำหอกและโล่ของกษัตริย์ดาวิดในคลังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาแจกจ่ายให้บรรดานายทหาร ทหารยามถืออาวุธพร้อมยืนอารักขารอบองค์กษัตริย์ประจำการอยู่ใกล้แท่นบูชา และจากด้านทิศใต้ของพระวิหารไปจดด้านทิศเหนือ เยโฮยาดานำราชโอรสออกมา และสวมมงกุฎให้พระองค์ ถวายหนังสือพันธสัญญาและประกาศว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ พวกเขาเจิมตั้งพระองค์ ประชาชนปรบมือและโห่ร้องว่า ขอกษัตริย์จงทรงพระเจริญ เมื่อพระนางอาธาลิยาได้ยินเสียงยามและประชาชน พระนางก็เสด็จมาหาประชาชนที่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระนางทอดพระเนตรเห็นกษัตริย์ทรงยืนอยู่ข้างเสาตามพระราชประเพณี มีเจ้าหน้าที่กับคนเป่าแตรอยู่ข้างพระองค์ และปวงชนกำลังรื่นเริงยินดีและเป่าแตร พระนางอาธาลิยาก็ทรงฉีกฉลองพระองค์และร้องตะโกนว่า กบฏ กบฏ ปุโรหิตเยโฮยาดาสั่งบรรดาผู้บังคับกองร้อยซึ่งรับผิดชอบกองทหารว่า คุมตัวพระนางออกไปจากแถวทหาร อย่าประหารพระนางในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ให้ฆ่าทุกคนที่พยายามจะเข้ามาช่วยพระนาง พวกเขาจึงคุมตัวพระนางไปยังประตูที่ม้าผ่านเข้าพระราชวัง และปลงพระชนพระนางที่นั่น จากนั้น เยโฮยาดาให้กษัตริย์และประชากรทั้งปวงทำพันธสัญญาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พวกเขา จะเป็นประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งให้กษัตริย์และประชาชนกระทำพันธสัญญาต่อกัน ประชาชนทุกคนทั่วแดน กรูก็ไปรื้อทำลายวิหารของพระบาอัล ทุบแท่นบูชาและเทวรูปทั้งหลายทิ้งและประหารมัทธานปุโรหิตของพระบาอัลตรงหน้าแท่น แล้วปุโรหิตเยโฮยาดา ตั้งกองรักษาการดูแลพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า เยโฮยาดา บรรดานายทหาร ทหารรักษาพระองค์ ชาวคารี ทหารยาม และประชากรทั้งปวง นำเสด็จกษัตริย์โยอาชจากพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านป้อมทหารรักษาการเข้าสู่พระราชวัง แล้วกษัตริย์ ขึ้นประทับบนราชบัลลังก์ ประชาชนทั่วแดนพากันชื่นชมยินดี และนครก็สงบสุข เพราะพระนางอาธาลิยาถูกประหารด้วยดาบที่พระราชวังแล้ว โยอาช มีพระชนมายุ7 พรรษาเมื่อขึ้นครองราชย์ พระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่12โยอาชขึ้นเป็นกษัตริย์ตรงกับปีที่7ของรัชกาลกษัตริย์เยฮู พระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มอยู่40 ปี ราชมารดาคือซิบิยาจากเบเออร์เชบา โยอาชทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตลอดหลายปีที่มีปุโรหิตเยโฮยาดาคอยถวายคำปรึกษา แต่สถานบูชาบนที่สูงทั้งหลายยังไม่ถูกทำลาย ประชากร ยังคงไปถวายเครื่องบูชาและเผาเครื่องหอมที่นั่น โยอาชตรัสกับเหล่าปุโรหิตว่า จงรวบรวมเงิน ที่ผู้คนนำมาถวายที่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือเงินที่เรียกเก็บรายบุคคล จากการทำสำมะโนประชากร เงินถวายตามคำปฏิญาณ และเงินถวายตามความสมัครใจให้แก่พระวิหาร ให้ปุโรหิตทุกคน รับเงินจากผู้ดูแลรักษาเงินคนใดคนหนึ่ง แล้วใช้เงินนั้นซ่อมแซมพระวิหารส่วนที่ชำรุด แต่จนถึงปีที่ 23 แห่งรัชกาลโยอาช บรรดาปุโรหิตก็ยังไม่ได้ซ่อมแซมพระวิหาร โยอาช จึงเรียกเยโฮยาดาและปุโรหิตอื่นๆมาเข้าเฝ้าและตรัสถามว่า เหตุใดท่านทั้งหลายจึงยังไม่ได้ซ่อมแซมพระวิหารส่วนที่ชำรุด ต่อแต่นี้ไปอย่ารับเงินจากผู้ดูแลรักษาเงินอีกเลย แต่จงมอบไว้สำหรับการบูรณะซ่อมแซมพระวิหาร บรรดาปุโรหิต จึงตกลงกันว่าจะไม่รับเงินจากประชาชนอีกต่อไป และจะไม่ดำเนินการซ่อมแซมพระวิหารเอง ปุโรหิตเยโฮยาดาเจาะรูไว้ที่ฝาหีบใหญ่ และนำหีบมาตั้งไว้ที่ข้างขวาแท่นบูชา ตรงทางเข้าพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปุโรหิตที่เฝ้าประตูจะนำเงินถวายทั้งหมดที่คนนำมาถวายที่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าหย่อนลงในหีบ เมื่อใดก็ตามที่เห็นว่า ในหีบมีเงินมากแล้ว ราชเลขาและมหาปุโรหิต จะนับเงินที่นำมาถวายในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเก็บใส่ถุง หลังจากจัดสรรเงินที่นับแล้วก็นำไปมอบให้ผู้ควบคุมการก่อสร้างพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจ่ายให้ช่างไม้ ช่างก่อสร้าง ช่างก่อ ช่างสกัดหิน เพื่อซื้อไม้สูงและหินสกัด และเพื่อค่าใช้จ่ายอื่นๆสำหรับการซ่อมแซมพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า เงินถวายนี้ไม่ได้ใช้สำหรับทำอ่างเงิน กรรไกรตัดไส้ตะเกียง อ่างประพรม แตร หรือภาชนะเงินหรือทองในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่จ่ายให้กับคนงานเพื่อการซ่อมแซมพระวิหารเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องมีรายงานบัญชีจากผู้ควบคุมการก่อสร้างเหล่านี้ เพราะพวกเขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างแท้จริง ส่วนเงินที่นำมาถวายเป็นเครื่องบูชาลบมลทิน และเครื่องบูชาไถ่บาปนั้น ให้เป็นของปุโรหิต ไม่ต้องนำมาในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ครั้งนั้น กษัตริย์ฮาซาเอลแห่งอารัมมาโจมตีเมืองกัดและยึดเมืองไว้ได้ แล้วเคลื่อนทัพมุ่งหน้าจะมาโจมตีกรุงเยรูซาเล็ม แต่กษัตริย์โยอาชแห่งยูดาห์นำสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ซึ่งบรรพบุรุษคือเยโฮชาฟัต เยโฮรัม และกษัตริย์อาหัสยาแห่งยูดาห์ได้ถวาย พร้อมทั้งสิ่งของที่โยอาชเองได้ถวาย รวมถึงทองคำทั้งหมดในคลังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และของพระราชวัง ส่งไปให้กษัตริย์ฮาซาเอลแห่งอารัม ฮาซาเอลจึงถอนทัพจากเยรูซาเล็ม เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลของโยอาชและพระราชกิจทั้งปวง มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือข้าราชการของโยอาชสมคบกันปลงพระชนพระองค์ที่เบธมิโลบนเส้นทางจะไปศิลา ผู้ปลงพระชนคือโยซาบาทบุตรชิเมอัตและเยโฮซาบาทบุตรโชเมอร์ โยอาชสิ้นพระชนและถูกฝังไว้ร่วมกับบรรพบุรุษในเมืองดาวิด แล้วอามาซิยาโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทน
พระธรรมยอห์นบทที่1วันต่อมายอห์นเห็นพระเยซูเสด็จมาทางเขา จึงกล่าวว่า จงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับบาปของโลกไป นี่แหละคือผู้ที่เราหมายถึง เมื่อเรากล่าวว่า พระองค์ผู้ทรงมาภายหลังเราทรงยิ่งใหญ่กว่าเรา เพราะพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนเรา เราเองไม่รู้จักพระองค์ แต่เหตุผลที่เรามาให้บัพติศมาด้วยน้ำก็เพื่อให้พระองค์เป็นที่ประจักษ์แก่อิสราเอล แล้วยอห์นเป็นพยานดังนี้ว่า เราเห็นพระวิญญาณลงมาจากสวรรค์ดังนกพิราบและสถิตกับพระองค์ เราคงไม่รู้ว่าพระองค์เป็นใคร แต่ผู้ที่ทรงใช้ให้เรามาให้บัพติศมาด้วยน้ำตรัสบอกเราไว้ว่า เจ้าเห็นพระวิญญาณลงมาสถิตกับผู้ใด ผู้นั้นคือผู้ที่จะให้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราได้เห็นแล้ว และเราเป็นพยานได้ว่าผู้นี้คือพระบุตรของพระเจ้า วันรุ่งขึ้น ยอห์นกับสาวกสองคนก็อยู่ที่นั่นอีก เมื่อเขาเห็นพระเยซูเสด็จผ่านไปจึงกล่าวว่า จงดูพระเมสโปดกของพระเจ้า เมื่อสาวกทั้งสองได้ยินเขากล่าวเช่นนั้น จึงติดตามพระเยซูไป พระเยซูทรงหันมาเห็นพวกเขาตามมา จึงตรัสถามว่าท่านต้องการอะไร พวกเขาทูลว่ารับบี ซึ่งแปลว่าอาจารย์ ท่านพักอยู่ที่ไหน พระองค์ตรัสว่ามาเถิดแล้วท่านจะเห็น พวกเขาจึงไปและเห็นที่ซึ่งพระองค์ประทับและอยู่กับพระองค์ในวันนั้นตั้งแต่เวลาประมาณ4 โมงเย็น หนึ่งในสองคนที่ได้ยินยอห์นกล่าวและได้ติดตามพระเยซูไปนั้นคืออันดรูน้องชายของซีโมนเปโตร สิ่งแรกสุดที่อันดรูทำคือไปหาซีโมนผู้เป็นพี่ชายและบอกว่า เราพบพระเมสสิยาแล้ว คือพระคริสต์ และพาเขามาเข้าเฝ้าพระเยซู พระเยซูทอดพระเนตรเขาและตรัสว่า ท่านคือซีโมนบุตรยอห์นท่านจะได้ชื่อว่าเคฟาสซึ่งแปลว่าเปโตร รุ่งขึ้นพระเยซูตัดสินพระทัยที่จะไปแคว้นกาลิลี พระองค์ทรงพบฟิลิปและตรัสกับเขาว่า จงตามเรามา ฟิลิปมาจากเมืองเบธไซดาเช่นเดียวกับอันดรูและเปโตร ฟิลิปพบนาธานาเอลและบอกเขาว่า เราพบผู้ซึ่งโมเสสเขียนถึงในหนังสือบทบัญญัติและซึ่งบรรดาผู้เผยพระวจนะก็เขียนถึงด้วย คือพระเยซูชาวนาซาเรตบุตรโยเซฟ นาธานาเอลถามว่านาซาเรต จะมีอะไรดีมาจากที่นั่นได้หรือ ฟิลิปบอกว่ามาดูเถิด เมื่อพระเยซูทรงเห็นนาธานาเอลเข้ามาหาก็ตรัสถึงเขาว่า นี่คืออิสราเอลแท้ ในตัวเขาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอันใดเลย นาธานาเอลทูลว่า พระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ได้อย่างไร พระเยซูตรัสว่า เราเห็นท่านขณะที่ท่านยังนั่งอยู่ใต้ต้นมะเดื่อนั้นก่อนที่ฟิลิปจะเรียกท่าน นาธานาเอลจึงร้องว่า รับบี พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล พระเยซูตรัสว่า ท่านเชื่อเพราะเราบอกว่าเราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อนั้น ท่านจะเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก และพระองค์ตรัสต่อไปว่า เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า พวกท่านจะเห็นฟ้าสวรรค์เปิดออก และเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นลงเหนือบุตรมนุษย์